การเกิดไฟป่า ไฟป่าที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์เป็นจำนวนมาก ผลกระทบต่อพืชทำให้อัตราการเจริญเติบโตของพืชลดลง ผลกระทบต่อดินเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของดิน ทำให้ดินมีความสามารถในการดูดซับความชื้นได้น้อยลง ผลกระทบต่อน้ำทำให้คุณสมบัติของน้ำเปลี่ยนแปลง ผลกระทบต่อสุขภาพควันและฝุ่นจากการเกิดไฟป่า ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ด้วยทางได้ระบบทางเดินหายใจอย่างฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเสี่ยงที่จะทำให้เป็นโรคต่างๆ
จากการที่ชาวบ้านเข้าไป เผาขยะทิ้งทิ้งขว้างขว้างเผาเศษไม้เศษแงทิ้งไว้ เผาในป่าเนี่ยแล้วก็คือเผาขยะเข้าป่าเผาขยะแล้วก็เป็นเศษไม้เศษอย่างแล้วมันก็ลุกลามทำให้เกิดไฟป่าได้ เอาอยากบอกชุมชนกันว่าเวลาเข้าป่าช่วยกันรณรงค์อย่าไปจุดไฟป่าทิ้งขว้างไว้เราบ่ดูแลมันจะทำให้เกิด ไฟป่าลุกลามได้
ผลกระทบของไฟป่าหมอกควันเนี่ยเจ้า มันมีผลกับต่อเจ้าโดยตรงเลย เพราะว่า มันจะแสบตาแสบจมูก เพราะว่าเจ้าก็เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว วิธีป้องกันอย่างใดก็เจ้าก็ป้องกันตัวเองด้วยการแบบว่าอยู่ที่โล่งๆ อย่างน้อยไปไหนมาไหนก็ใส่แมส ป้องกันไว้ มันจะช่วยได้เจ้า
เมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางสิ่งแวดล้อมจากหมอกควันในอากาศ ไม่ว่าจะเป็นหมอกควันที่เกิดจากเพลิงไหม้ ไฟป่าควันจากการเผาไหม้พื้นที่เพื่อทำการเกษตร เหตุการณ์เหล่านี้อาจทำให้เกิดหมอกควันพิษลอยตัวเข้าสู่ชุมชนเมือง และเขตพื้นที่พักอาศัย จนเป็นเหตุให้เกิดวิกฤตการณ์คุณภาพอากาศขึ้นได้ หากพื้นที่พักอาศัยของท่านประสบเหตุการณ์ภัยจากหมอกควันอย่างรุนแรงเข้าแล้ว ควรดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวให้ดี ถ้าสามารถย้ายที่พักอาศัยไปอยู่กับญาติในพื้นที่อื่นชั่วคราวได้ ควรปิดบ้านและอยู่แต่ภายในบ้านเป็นหลัก ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอย่าออกนอกบ้าน ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดๆอุดตามร่องใต้ประตู ใช้แถบพลาสติกและเทปกาวปิดตามขอบหน้าต่างเพื่อป้องกันหมอกควันเข้ามาภายในบ้าน ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านควรสวมหน้ากากป้องกันทุกครั้ง ถ้าร่างกายของท่านหรือบุคคลในครอบครัวมีอาการผิดปกติเช่นอาการระคายเคืองจมูกและลำคอ แสบตาหายใจไม่สะดวกแน่นหน้าอกหายใจมีเสียงหวีด มีผื่นคันตามผิวหนังหรืออาการผิดปกติอื่นๆ ควรไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจรักษา